สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ คอมเมนต์พาคิด ชาวเน็ตจิ้นรัวๆ ภณ ณวัสน์กับสาวช่องเดียวกัน คู่นี้มันยังไงกันเนี่ย ไม่รู้ว่าเหล่าชาวเน็ตไปเห็นเคมีอะไรระหว่างพระเอกมาแรงช่องสาม หนุ่มภณ ณวัสน์ และนางเอกหน้าใสน้ำฟ้าธัญญภัสร์เข้ากันหรือเปล่า ถึงได้แซวกันสนุกสนาน เหตุเห็นหนุ่มภณไปโผล่ในไอจีน้ำฟ้าถามว่าอินเทอร์เน็ตดีแล้วเนาะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์แซวก็เช่น ยังไงยังไงอยู่นะ แล้วรู้ได้ไงว่าเน็ตน้องไม่ดี จิ้นคู่นี้ได้ไหมหลุดนี่หมายถึงเน็ตหลุด หรือพี่ภณหลุดอะไรครับเนี่ย และอีกหลายๆคอมเมนต์ค่ะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มภณรู้ได้ไงว่าเน็ตน้ำฟ้าหลุด แต่ที่แน่ๆ แค่เขาเม้นแซวกันก็ตกแฟนๆได้ถล่มทลายขนาดนี้ ผู้จัดช่องสามสนใจหยิบมาเล่นละครคู่กันไหมจ๊ะ เผื่อจะได้คู่จิ้นคู่ใหม่ประดับช่องอีกคู่ก็เป็นได้นะ โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ดีแล้วเนาะ น่ารักจุง แน่ แซวน้อง หลุดไปแล้วครับ จิ้นคู่นี้ได้ไหม คู่พี่ภณสักเรื่องน่าจะดี เคมีดีงาม รู้ด้วยว่าอินเทอร์เน็ตน้องไม่ดี น่ารักจัง แอบแซวน้องน่ารักจัง รู้ได้ไงว่าอินเทอร์เน็ตน้องไม่ดี รอให้เล่นคู่กันตั้งนานแล้ว น้องน่ารักสดใสเนาะ อยากให้มีละครคู่กันจังค่ะ พี่ภณน่ารักมากค่ะ กดให้น้องด้วย แถมรู้ว่าเน็ตน้องไม่ดี น่ารักมากๆค่ะ ตอนนี้เราจิ้นคู่นี้ไปแล้ว อยากดูงานละครคู่นี้จัง เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ